อาการปวดจากเข่าเสื่อมสาเหตุนะคะ เกิดจากข้อเข่านะคะหรือกระดูกอ่อนของเข่าเนี่ยเกิดการสึกหรอแล้วก็เสียดสี อาการปวดจากกล้ามเนื้อล้า สาเหตุนะคะ มักจะเกิดหลังจากที่เราออกกำลังกายหรือใช้งานกล้ามเนื้อหนักโดยเฉพาะกิจกรรมที่เราไม่เคยใช้มาก่อน ลักษณะอาการปวดจะปวดในข้อลึกๆนะคะ หรือเวลาที่เราจับกดบริเวณข้อตรงเนี้ยก็จะมีอาการเจ็บตามรอบๆข้อเลย แล้วเวลาเราขยับข้อเข่านะคะ ไม่ว่าจะขึ้นลงบันไดลุกขึ้นนั่งขึ้นยืนหรืองอเข่าเหยียดเข่านะคะ จะมีเสียงในเข่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทีก็จะเป็นเสียง คือเสียงของพังผืดนั่นเองนะ หรือบางทีเนี่ยมันจะเป็นเสียงเหมือนหินกับหินถูกันก็คือ อันเนี้ยแสดงว่ากระดูกผิวข้อของกระดูกอะหายไปเรียบเลยนะคะ ก็เป็นเหมือนกระดูกชนกับกระดูก อาการปวดนะคะจะเป็นลักษณะอาการปวดเมื่อยๆตึงๆนะคะ รู้สึกล้าแล้วก็รู้สึกเหมือนอะไรแบบบีบๆแน่นๆ บริเวณกล้ามเนื้อตำแหน่งของการปวดนะคะ มักจะปวดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหน้ากล้ามเนื้อต้นขาหลังแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อน่องค่ะ เสียงในข้อจะไม่มีเสียงเลยนะคะ เพราะไม่ได้มีปัญหาในข้อเข่าฝืดหรือเข่าติด จะมีอาการตึงๆฝืดๆนะคะ เวลาที่เราอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆ แล้วเราจะเปลี่ยนท่า เช่น นั่งนานๆนะคะ แล้วพอจะลุกนะคะ ก็รู้สึกเข่าติดเข่าขัดนะคะ หรือฝืดตึงรอบๆเข่าค่ะหรือเวลาเหยียดเข่าพับงอเข่าสุดๆนะคะ ก็จะตึงบริเวณรอบๆเข่า หรือเวลายิ่งเดินนานๆจะมีอาการเรื่องของขาแข็งงอขาไม่ค่อยขึ้น อาการฝืดของเข่านะคะ ก็แทบจะไม่มีเลยหรือมีก็มีน้อยมากจนแทบจะไม่รู้สึก มีอาการบวมนะบริเวณข้อเข่าจะเป่งๆนะ ไม่เห็นเป็นรูปเข่าชัดเจนนะ เนื่องจากเข่ามีการอักเสบแล้วก็มีน้ำเข้ามาคั่งบริเวณเข่า หลายๆ คนถ้าเกิดเสื่อมเยอะนะคะ จะมีลักษณะของเข่าที่มันหนาแล้วก็ใหญ่นะคะ อาจจะมีพวกกระดูกงอกปูดขึ้นมาได้นะคะทำให้เข่าผิดรูป อาการบวมแทบจะไม่มีเลยนะคะ หรือมีบ้างถ้าเกิดกล้ามเนื้อนั้นอักเสบเยอะๆ